ครับสวัสดีครับวันนี้อยากจะพูดในเรื่องของ เอกสิทธิ์และความคุ้มกัน ในมุมของผมตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องเอกสิทธิ์ความคุ้มกันมีอยู่อย่างชัดเจนมีอยู่แน่นอนแต่ เหมือนว่าค่อนข้างไดลูทไปในเชิงการปฏิบัติหลายเรื่องทีเดียวคือเหมือนแบบมีความเจือจางคือหากไปถามแต่ละรัฐแต่ละประเทศถามว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องของกฎบัตรกฎหมายระหว่างประเทศก็เหมือนเดิม พันธกรณี obligations ต่างๆก็เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกว่ามีความเจือจางก็คือว่า เวลาลงไปในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ย อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่บางคนอาจจะไม่มีความรู้มากโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ ดังนั้น แม้แต่ตัวทูตไปนู่นไปนี่จากประสบการณ์ของผมที่เดินทางทั่วโลกเนี่ยก็จะมีบางครั้งเกิด ติดติดขัดขัด แล้วก็หาก เป็นแบบนั้นก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหากเกิดเรื่องเกิดราวขนาดที่จะต้องไป โต้เถียงทะเลาะวิวาท ก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีมากนักนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า ท่านทูตแต่ละท่านหรือนักการทูตแต่ละท่านก็จะมีวิจารณญาณนะฮะว่าควรจะทำตัวแบบไหนนะครับในสถานการณ์ยังไง แต่ความรู้สึกของผมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องเทคโนโลยีการเดินผ่านก็มีกล้องหรือบางประเทศก็เก็บลายนิ้วมืออะไรเงี้ยขอร้องให้เราเก็บ ลายนิ้วมือซึ่งถ้าไม่เก็บก็เข้าไม่ได้ เหมือนแบบมันล็อกกันไปหมดหลายชั้นทั้งที่มันก็ไม่ควรใช่ไหมครับบางประเทศเขาชัดเจน เพราะผมไปหลายประเทศแต่ผมก็ไม่ได้อยากเอ่ยปากว่าเขาค่อนข้างจะ เข้มงวด ตรงกับ เรื่องของการให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแต่บางประเทศก็อย่างที่ว่าเนี่ย ก็มีส่วนที่ต้อง ไปบอกกล่าวให้เจ้าหน้าที่ระดับเด็กๆรู้นะครับคือในเชิงนโยบายไม่มีปัญหาแน่ๆก็ทำให้คิดว่า หลายเรื่องทีเดียวก็เรื่องบางเรื่องก็อาจจะเกิดขึ้นมาทำให้ เดือดร้อน รำคาญใจสำหรับหลายท่านทีเดียวในเรื่องของการเดินทางบางครั้ง อะไรต่างๆนานาเนี่ยการผ่านเครื่องเอ็กซเรย์การขอตรวจการอะไรต่างๆนานา เป็นสิ่งหนึ่งที่ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องเผชิญ ตั้งแต่ในยุคที่มัน การเดินทางอาจจะไม่สะดวกในยุคโควิดอย่างนั้นนะครับ ก็มี หลายเรื่องทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างใน การพัฒนาความสัมพันธ์กันต่างๆ ก็เดินหน้าไปเป็นเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าโอเคเรื่องราวใหญ่ๆในเรื่องของเอกสิทธิ์ความคุ้มกัน อย่างเช่นว่าการคุ้มกันจากอำนาจ ศาลอาญาเรื่องคดีอาญาเงี้ยก็ชัดเจนการยกเว้นภาษีบางเรื่องก็ชัดเจนแต่บางเรื่องก็อาจจะยังขาดอยู่ถ้าโดยเฉพาะภาษีในเชิงของ ภาษี ทางอ้อมที่บวกอยู่ในราคาของสินค้าอยู่แล้วในการไปขอคืนเนี่ย ก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ในแนวปฏิบัติอยู่นะครับผ่านมาหลายประเทศก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าบางครั้งก็ เป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักแล้วตอนนี้ จะทำยังไง เห็นตรงก็จะเกิดความขัดข้องอีกแบบนึงถ้าไม่ยืนยันในหลักการก็จะเกิดความขัดข้องในอีกแบบนึงเนี่ยหลายประเทศก็ต้องมีการพูดจากันซึ่งก็มี mechanism นะครับในการพูดจากันก็ตรงนี้แหละผมว่าจะทำให้การ คือเข้าใจกันเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ